พี่น้องที่เคารพครับตอนนี้เรายังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ วันนี้วันจันทร์ที่ 14 เมษายน 2568 คืออย่างนี้เวลาเนี้ยดูเหมือนว่า หลังจากสงกรานต์นี้แล้วเนี่ย เรายังไม่มีความหวัง เรายังไม่มีความที่จะทำให้ความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวเราเกิดขึ้นได้เลย ดูรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำของประเทศเนี่ย ที่ผมเรียกว่า รัฐล้มเหลว มันล้มเหลวไปทุกอย่าง แล้วตอนนี้มันยิ่งพามาเผชิญ มหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ประกาศขึ้นภาษี นำเข้าสินค้าจากทั่วโลก ก็ยิ่งทำให้เราภาวะพะวงหนักขึ้น สังคมไทยเราเจอกับปัญหามากมายหลายเรื่อง โดยเฉพาะแผ่นดินไหว ใครไม่คิดว่าจะเจอก็ต้องได้เจอ ยังไม่รู้อนาคตต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีตึกถล่มอีกทั้งที่แผ่นดินไม่ได้ไหวในเมืองไทย ความมั่นคงกับครอบครัวมันไม่มีเลยวันนี้ มันกลายเป็นความมั่นคงของพรรคการเมืองของรัฐบาล เกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งนั้นที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ เราหยุดปีใหม่กันหลายวัน หลายวันยังเหลืออีก 2-3 วันที่ต้องกลับไปทำงาน ส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอน ก็กลับมาเพื่อแสดง มุทิตาจิตต่อญาติพี่น้อง ทุกชีวิตครับพี่น้องทั้งหลาย มีความสำคัญ ก็อย่าประมาท การเดินทางทั้งหลายทั้งปวงอย่าประมาท ค่อยๆไป เพราะรถมันเยอะตอนนี้ แล้วก็กลับสู่ภูมิลำเนาอย่าง สบายใจ อย่างปลอดภัยแล้วก็ อีก2 วันก็กลับมาทำงานใครอยู่จังหวัดไหนกลับกรุงเทพอยู่จังหวัดไหนก็กลับอย่างปลอดภัย ผมเอาใจช่วยและก็อวยพรให้ทุกท่านนะ ประสบกับอนาคตที่โชคดี ใครไม่มีงานทำก็จะได้มีงานทำใครค้าขายไม่ดี ก็น่าจะกระเตื้องขึ้นบ้าง หวังว่าอย่างนั้นนะครับ มันไม่มีอะไรแล้วนอกจากพร นอกจากการอวยพรนอกจากการตั้งความหวังที่อยากจะเห็นพี่น้องทั้งหลายเนี่ย มีความสุขหลังสงกรานต์สงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทย มันเป็นปีใหม่ของไทยครับ เมื่อมันเป็นปีใหม่ของไทย เราก็อยากจะเห็นว่าปีใหม่เนี่ย มันน่าจะมีอะไรดีๆขึ้น เทศกาลสงกรานต์ นางสงกรานต์ชื่อทุงสเทวี ทุงสเทวีทรงพาหุรัต ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหาร อุทุมพร ก็คือมะเดื่อชอบกินมะเดื่อ <laughs> นางสงกรานต์ชอบกินมะเดื่อ มือขวาพระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จสายญาติหลับตาคือหลับเนตรมาอยู่หลังครุฑเป็นพาหนะ เขาทำนายว่าไงครับ ฟังให้ดีนะเราฟังคำทำนายสงกรานต์กันหน่อย เขาทำนายว่าประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ข้าวปลาอาหารจะสมบูรณ์ โอ้โหฟังแล้วชื่นใจ ชื่นใจ นะแม่นางสงกรานต์ทุงสเทวีเหลือเกิน ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะแม่เอ้ย นะแม่นะ ให้ลูกหลานคนไทยของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขข้าวปลาอุดมสมบูรณ์อย่างที่แม่บอก แล้วก็เทศกาลสงกรานต์นี่ก็มีน้ำชโลมใจไป เรียกว่ารดน้ำดำหัวกันไปสาดน้ำกัน เอาให้พอเหมาะพอควรนะครับ สำหรับรัฐบาลเนี่ยร้อนรนครับมันเป็นปมร้อนครับ Entertainment Complex มันระบุเป็นภาษาอังกฤษอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ย Entertainment เขาบอกมี casino 10% นิดเดียว ในหลายประเทศก็มี 10% ยกเว้นลาสเวกัสแล้วก็ มาเก๊า อย่างสิงคโปร์เนี่ยมันมี2แห่ง เซนโตซากับมารีนา นะมันเป็นศูนย์การค้าใหญ่ แล้วก็มี casino แค่ ห้องเดียว2ชั้น ก็ประมาณสัก 10% เหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ย ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตถ้าไม่มี casino ถ้าไม่มีการพนัน นะคุณจะสร้างศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ที่จังหวัดไหนอะเอากรุงเทพ กรุงเทพก็ขอกทมก็พอ นะส่งแบบมีแบบ นะว่าสร้างใหญ่ขนาดไหนเหมือนกับเมืองทองเหมือนกับไบเทคบางนา ยังไงอย่างนั้น ศูนย์การค้าเขาก็ทำเยอะแยะไม่เห็นต้องร่างเป็นพระราชบัญญัติ เห็นไหม สระว่ายน้ำก็ทำไป ไม่เห็นต้องเป็นพระราชบัญญัติแต่นี่คือการหมกเม็ดหลอกประชาชนไง ตั้งชื่อให้มันโก้หรูว่า Entertainment Complex จะไม่มีใครด่าได้แต่คุณหมกเม็ดอยู่ข้างใน ว่าภายใน Entertainment Complex ของคุณเนี่ย มี casino แฝงอยู่ แล้วไอ้ casino เนี่ยมันตัวร้าย คือมันหลอกประชาชนไม่ได้ไง ประชาชนเขาฉลาดกว่ารัฐบาล แต่รัฐบาลเขาคิดว่า พวกเขาเนี่ยฉลาดกว่า เลยแทรกไอ้ Entertainment เข้าไป คือถ้าเป็นการพนันเนี่ย การพนันวัวชนการพนัน ที่เล่นไพ่ตอง หรือว่าไก่ชน หรือว่าวัวชนเนี่ย ก็เป็นการพนันประเภทกประเภทขอที่กระทรวงมหาดไทย อยู่จังหวัดไหนก็ของที่ใบอนุญาตที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแค่นั้นเอง ก็แยกออกไปไม่ต้อง Entertainment Complex หรอก ก็บอกไปเลยเป็นพระราชบัญญัติ บ่อน casino เป็นพระราชบัญญัติบ่อนการพนัน ตั้งชื่อตรงๆไม่ต้องหลอกประชาชน เป็นบ่อนการพนันคือพระราชบัญญัติบ่อนการพนันเอาอย่างนี้ไปเลย นะ มันจะได้ชัดๆใครจะหนุนไม่หนุน นะใครจะหนุนไม่หนุน นะเพราะว่าผมพูด 2-3 วันมานี้ ถ้าใครหนุนพระราชบัญญัติ ฉบับนี้ ซึ่งเป็นบ่อนการพนัน เอาเป็นมีการพนันอยู่ในนี้ก็แล้วกัน ซึ่ง มันเป็นการกระทำที่ผิดรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ใช่บุญรวีพูด คนพูดคือท่านจรัญ ภักดีธนากุลซึ่งท่านเคยเป็นอดีต ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะ ท่านบอกผิดแง่ๆนี่ ขนาดตุลาการบอกว่าผิดแล้วมึงจะว่าไงกันนะ มึงยังดันทุลัง เพราะรับเงินเข้ามาแล้วหรือเปล่า รัฐธรรมนูญปี 60 บอกชัดเจนว่ารัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล ต้องไม่ทำผิด ต้องไม่ทำสิ่งที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง และการเห็นชอบเกี่ยวกับการพนัน เป็นการมอมเมาประชาชน สามารถยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเอาผิดทางอาญาได้ และถอดถอนรัฐบาลได้ทั้งคณะ อีกทั้งรัฐธรรมนูญปี 60 ได้มีการวางยุทธศาสตร์ชาติ บอกว่า ต้องเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่พ่อหลวงร.9ได้เคยตรัสไว้ ฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย กำลังทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน สามารถถอดถอนได้ และเอาผิดให้ติดคุกก็ได้ด้วยคือความผิดทางอาญา ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไปต่อไม่ได้แน่นอน อาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลอดีต ศาลรัฐธรรมนูญนะ บอกว่ามันผิด 100% ผิดแน่นอน แต่ถ้ารัฐบาลและคณะยังดันทุรัง นะเสือกทำ casino ต่อไป ทั้งนายกและคณะรัฐมนตรี นะดันเร่งเข้าสภาเข้าวันไหน ตายยกรังวันนั้น ประธานสภาก็โดนด้วยเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญ แต่ยังฝืนรับร่างเข้าสู่ที่ประชุม ฟังกันชัดๆอย่างนี้อย่าดันทุรัง คุณไม่มีปัญญาหาเงินทางอื่นแล้วหรือรับเงินเข้ามาแล้ว เสียดายตังค์ค่าใบอนุญาตหรือค่า license ภาษาอังกฤษเขาเรียก license ค่าใบอนุญาตมันไม่กี่สตางค์ แต่เงินใต้โต๊ะเนี่ยเขาบอกรับกันแห่งละ 5,000 ล้าน5แห่ง 25,000 ล้าน ใช้หมดแล้วหรือเก็บไว้หรือไม่อยากคืนเสียดายตังค์ ก็เลยดันทุลังยอมเสี่ยงคุก คุณเป็นรัฐบาลกี่ครั้งรัฐมนตรีติดคุกทุกครั้ง คุณแกล้งเป็นลืมหรือทำเป็นลืมหรือจำไม่ได้หรือไง แล้วยิ่งตอนนี้คุณเอาภาระอย่างเงี้ยมาให้กับประชาชน มาให้กับประชาชนในขณะที่ประชาชนยังเดือดร้อน พืชเกษตร หลายตัวจะผจญจะประสบกับปัญหามากมายก่ายกอง เพราะสหรัฐอเมริกามันขึ้นภาษี 37% นะแล้วหน้าใครหน้าไหนจะสั่งไปขายอเมริกาล่ะ มันต้องบวกภาษีเพิ่มอีก 37% คนที่ตายคือเกษตรกร คนที่ตายคือผู้ผลิต คนที่ตายคือโรงงานอุตสาหกรรม และคนที่ตายคือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ได้รับผลกระทบ มึงฟังกันไว้บ้างสิ นี่จะส่งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังเข้าไปเจรจากับมิสเตอร์ทรัมป์ มิสเตอร์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์เขาบอกต้องมีเขาเรียกอะไรสิ่งแลกเปลี่ยนที่มหัศจรรย์ ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนที่มหัศจรรย์ผมรู้อยู่แล้วมึงจะเอาอุตภเปา เป็นฐานทัพ ถึงจะยอมลดภาษี สิงคโปร์มันลดภาษีให้เหลือ 10% ของเราแม่งเอา 37% แล้วนี่หรือมันเป็นมิตรประเทศกับเรา ไปเจรจายังไงก็ไม่สำเร็จ มันมีข้อแลกเปลี่ยนแน่ๆมีข้อแลกเปลี่ยนแง่ๆฉะนั้นสัญญาณ ที่เป็นธงของมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำอเมริกาเนี่ย มันชัดเจนครับ ชัดเจนยังไงบุรวีชัดเจนที่ต้องการยกระดับเปิดแนวรบ นะเปิดแนวรบกับจีน เพราะมันเอาจีน100 กับ 5% ใช่ไหมเท่าที่เราฟังอยู่ แม่งเอาภาษีเป็น 100% น่ะ จีนเขายอมไหมล่ะ เขาไม่ยอม เขากำลังจะหาวิธีเล่นกับมึง หาวิธีจะเล่นกับมึงไอ้คาวบอยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย แล้วคอยดูก็แล้วกัน ภาษีอะไรภาษีมหาโหด 125% 125% รวมแล้วเป็น 145% เราไปขายใครที่ไหนอ่ะ ภาษีบ้าบอคอแตกขนาดนั้น รัฐบาลปักกิ่งเขากำลังเตรียมที่จะสวนหมัด มึงสวนมามึงว่ามากูก็จะสวนมึง นะสินค้าที่มาจากสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปเมืองจีน เขาจะเล่นภาษีมึง 84% เกทับรับแหลกไง เกทับรับแหลกทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันเช้าวันนี้ ในช่วงสงกรานต์ให้ท่านเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน เราจะผจญกับ นะเหมือนกับบ้านเมืองเนี่ย ตายซาก นะตายซาก มันไม่มีทางที่จะลืมตาอ้าปากเพราะถ้าเราได้รัฐบาลอย่างนี้ที่ไม่มีกุศโลบายที่จะเอามาสู้กันคุณทำงานแบบรูทีนส้นตีนยังไงไม่รู้ นะ นี่คือสงครามโลกเวลานี้สงครามโลกเขาไม่ได้รบกันด้วยอาวุธแล้วนะเว้ย สงครามโลกเขาไม่ได้รบกันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ สงครามโลกเขารบกันด้วย อะไรอ่ะสงครามทางการค้า เขาไม่ได้ถล่มกันด้วยขีปนาวุธ นะเขาซัดกันด้วยมาตรการทางการค้าคือศุลกากรมาตอบโต้กัน นะ สิทธิทางภาษี ซึ่งมันก็ทำให้ ทั่วโลกสั่นสะเทือนด้วยเศรษฐกิจ ก็เจ๊งกันชิบหายวายวอดทั่วทุกประเทศ ฉะนั้นความเสียหายทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย มันหนักยิ่งกว่าสงครามโลกสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เพราะสหรัฐมันล็อกเป้าประเทศจีนไว้เลยมันเอาประเทศจีน มันเล่นประเทศจีน แล้วถามว่าจีนเขายอมไหมจีนเขาก็ไม่ยอม เขาไม่ยอม แต่ไทยเราสิครับก็ตกที่นั่งลำบาก ถูกไอ้กัน และชาติตะวันตกผลักไปอยู่ข้างจีน นะผลักให้เราไปอยู่ข้างจีน เพราะ มันโกรธเรื่องไอ้ปมส่งผู้ลี้ภัยอุยกูร์กลับไป ให้กับรัฐบาลปักกิ่ง ถึงขั้น รัฐมนตรีต่างประเทศ โดยมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศแบนเจ้าหน้าที่ประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งอุยกูร์ไป จนทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศ ขอวีซ่าแล้วไม่ได้ไงเขาไม่ให้วีซ่า เพราะเกี่ยวข้องกับการส่งอุยกูร์ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้วีซ่า ในภูมิธรรมเวชยชัยก็ไม่ได้วีซ่า ถ้าไอ้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นะ ธานิต เสงี่ยมพงศ์ก็ไม่ได้วีซ่า เห็นไหมมันใหญ่โตขนาดไหน ส่วนรัฐมนตรีคลังไม่เกี่ยวได้วีซ่าไป ก็กับคณะจะเดินทางไปวันสองวันนี้มั้งผมฟังดูข่าวเมื่อเช้านี้ ก็จะเจรจาอะไรแต่ผมบอกไว้เลยว่าไม่มีทางสำเร็จ เพราะว่า มันถือไพ่เหนือเราไง เพราะมันต้องการอะไรบางอย่างในประเทศไทย มันต้องการอะไรบางอย่างในประเทศไทย ฉะนั้นมันถึงบอกไง ถ้าจะมาคุยกัน ก็ต้องมีเหตุผลที่มหัศจรรย์ ถ้าไม่มีเหตุผลมหัศจรรย์ ไม่มีทางที่จะคุยได้ มันท้าทายอย่างนี้ มันเป็นผู้นำโลกไง เราจะแก้ไง รัฐบาลไทยมีแต่เด็กน้อยเป็นนายกรัฐมนตรี มีแต่อดีตนักโทษ ซึ่ง ความสง่างามมันไม่มีไง นักลงทุนต่างชาติไม่กล้ามาลงทุนเพราะความสง่างาม ของพ่อนายกมันไม่มี นะพอเขาดูปั๊บ ใครล่ะเขาจะมาลงทุนกับคนที่ มีประวัติในการทุจริตคอร์รัปชัน นี่ผมคิดตรงนี้คิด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  ผมถึงบอกไปเถอะ ลาออกไป นะกลับไปเลี้ยงลูกกับบ้านไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข จะดีกว่าให้คนอื่นเข้ามาทำงานแทน เพราะเรามีตำหนิแล้วไง ท่านนายกทักษิณท่านมีตำหนิแล้วนะท่านต้องยอมรับความจริงนะท่านอย่าดันทุลังให้ประชาชนเขาลำบากยากเย็นเลยตัวท่านไม่เดือดร้อนท่านมีหลายแสนล้าน นายกรัฐมนตรีก็ไม่เดือดร้อนมีเงินในกระเป๋าเนี่ย 2-3 หมื่นล้านจะเดือดร้อนอะไร นะแต่พี่น้องประชาชนเนี่ย บางทีในกระเป๋าไม่มีสักบาทหนึ่ง คลำในกระเป๋าคลำเศษสตางค์ได้18 บาท12 บาท15 บาทข้าวแกงยังกินไม่ได้เลย นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนณวันนี้ แล้วคุณจะรู้สึกรู้สาบ้างไหม ไม่รู้แล้วคุณจะปล่อยบ้านเมืองไปอย่างนี้ พรรครัฐบาลแต่ละพรรคก็กัดกันซัดกัน เถียงกัน อะไรที่มันทำไม่ได้ก็เลิกไป อย่างพระราชบัญญัติเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์มันทำไม่ได้ อย่างเช่น ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ท่านจรัญ ภักดีธนากูลท่านก็ยอมรับ ท่านเป็นตุลาการนะ ถ้าท่านนั่งตุลาการวันนี้ความคิดความอ่านก็คล้ายกับตุลาการ9คนที่นั่งอยู่วันนี้ แล้วในเร็ววันนี้จะมีคนยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ งานนี้จะทำให้นางสาวแพทองธารชินวัตรกลิ้งคา ศาลรัฐธรรมนูญ หลุดจากตำแหน่งทันทีไม่นานนี้แหละ ฉะนั้นการเมืองหลังสงกรานต์นี้มันมีทางเลือกอยู่ลาออกไหม ลาออกไหมไม่ลาออกยุบสภาไหมไม่ยุบ เพราะทักษิณเนี่ย มีความคิด ว่าตัวเองกำลังสร้างบาปให้กับน้องสาวที่เอามาเป็นนายกรัฐมนตรี รับปากไว้จะสงกรานต์จะให้กลับมาเมื่อตัวเองกลับมาแล้วเมื่อ 22 สิงหาคม 66 2 ปีที่ตัวเองทำอะไรไว้ เลอะเทอะหมด จนสัญญาหรือดีลลังกาวีเขาฉีกทิ้งไปแล้ว ทักษิณกำลังผจญอยู่กับ วิบากกรรม หนึ่งไม่ได้ป่วยจริง หรือเปล่า เรื่องของชั้น 14 ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ รับฟ้องเมื่อไหร่ ลูกสาวก็มีปัญหา ถ้าศาลฎีกา รับเป็นคดีเมื่อไหร่มีการไต่สวน และที่ประชุมใหญ่ของแพทยสภา ถ้าได้รับผลการประชุมซึ่งได้หลักฐานจากโรงพยาบาลตำรวจ และโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาครบถ้วนแล้ว อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มัดแน่นเลยครับไม่มีทางหลุด ถุงขนมก็ใช้ไม่ได้ นี่คือเรื่องสำคัญ ที่ตัวเองก็คลั่นเนื้อคลั่นตัว แม้กระทั่งเรื่อง คดีมาตรา 112 ที่คาอยู่ในศาล เดือนนี้เมษายน แล้วก็เดือนหน้าพฤษภา ในเดือนกรกฎาทั้งเดือน จะสืบพยานโจทก์และจำเลย เดือนเดียวจบหลังจากนั้นศาลจะพิพากษา อยู่ได้ไหม เพราะอีบอกแล้วอีไม่ยอมติดคุก ปีหนึ่งก็ไม่เคยติดคุกพระราชทานลดโทษให้7 ปี โทษมัน8 ปี ลดให้7 ปีเหลือปีเดียวก็ไม่ติดคุก มันก็เลยเป็นที่มาแห่งความวุ่นวาย สิ่งที่คาใจอยู่นี่ก็คือการเอาน้องสาวกลับบ้านคืออดีตนายกยิ่งลักษณ์ เธอยังกลับไม่ได้เลย กลับไม่ได้กลับก็ติดคุก ทุกวันนี้ก็ทั้งนั่งทั้งนอนด้วยความระทมขมขื่น ร้องไห้ทุกวัน นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นผมเข้าใจอยู่ คนไทยเนี่ยรักเมืองไทยอยากจะกลับสู่บ้าน แต่ ตอนที่เป็นนายกเนี่ยไม่ได้คิดอะไร นะโดนลูกน้องหลอกรัฐมนตรีคนนู้นรัฐมนตรีก็ติดคุกทุกรัฐบาลนะ คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าเป็นนายก ต้องรับผิดชอบไงนะโดนคุกไป5 ปีกลับมาก็ต้องรับโทษ นะเพราะอายุตัวเอง มันแค่60ไม่ถึง70 ปีมันระดับการรับโทษมันผิดกัน กับคนที่สูงอายุกับคนที่อยู่ในอายุประมาณ60 ปี ยังไม่ถึง60ด้วยซ้ำ ฉะนั้นเป็นเรื่องยาก นะกฎหมายก็คือกฎหมายจะไปนอนป่วยก็ไม่ได้เพราะตัวเองไม่ได้ป่วย ไม่ได้หลังเปื่อยก็ไปนอนไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกข์ระทมของคนชื่อโทนี่ นะหรือสทร.ตามดูเรื่องนี้กันต่อไปเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นจะยุบสภาไม่ยุบสภา คิดได้หลายทางคิดยุบสภา มันก็เข้าตามตำรา มีเหตุผลรองรับเหมือนกัน ไม่ยุบสภาก็มีเหตุผลรองรับ มันเป็นการเดาใครจะเดาแบบไหน เดาถูกก็ถูกเดาไม่ถูกก็ไม่ถูกก็ไม่ต้องมาโทษกัน เพราะการเมืองคราวนี้ณวันนี้มันฝุ่นตลบแล้วมันมองอะไรไม่เห็น มันไม่เห็นแสงสว่างเลยครับพี่น้องทั้งหลายเห็นแต่ความมืดมนอนธการในชีวิตของพี่น้องประชาชน น่าสงสารและเห็นใจจริงๆครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปังปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ Q10 ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ